เอาไปเยอะๆเลยจ้า คนที่สองมาแล้วคนที่สอง เอาหม้อมาเล็กจังนะ
เฮ้ย นี่เองทำอะไรของเองเนี่ย
เอ้า ก็ทำแบบที่คนฉลาดฉลาดเขาทำไงวะผมโง่เว้ย
มาคนที่สามคนที่สามอันนี้เต็มหม้อแล้วไป โห เอากะละมังมาใหญ่ใช่นะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
คนสุดท้ายละ เรียบร้อย เอ้ามาใหม่อีกสองคนเหรอ ค่อยมาเอาใหม่พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะวันนี้หมดแล้วอ่ะ
มาเพิ่มเลยนะเจ๊ผมมาตั้งนานละแต่คนเมื่อกี้มันหันกลับไปกลับมาเอาข้าวจนหมดเลยอ่ะ
ฮะ โห ไอ้นี่ฉันอุตส่าห์มาทำบุญแกทำอย่างนี้กับฉันได้ไงเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุด
พนมมือนะ อายุวันโน สุขังพะลัง
สาธุ
นี่โยมชู เป็นไงมาไงถึงมาใส่บาตรวันนี้ได้ล่ะฮะ
เมื่อคืน หวานมาเข้าฝันผมอะครับหลวงพี่ หวานบอกว่าหิวข้าวมาก ผมก็เลย เอาข้าวมาใส่บาตรให้เขาอะครับ
แล้วทำไมตอนที่โยมหวานเขามีชีวิตอยู่ โยมชูถึงไม่ทำดีกับคุณโยมหวานล่ะ
พี่ชู เมย์ ทำอะไรกันนะคะ
ทำอะไรหวานพี่ไม่ทำอะไรเลยนะ อ๋อเมย์เขาเอาข้าวเหนียวหมูทอดมาให้อะจ้ะน้ำเมย์เนาะ
ใช่ ก็ฉันเห็นว่าเพื่อนฉันเนี่ยกำลังท้องกำลังไส้ ก็เลยหาอะไรดีๆมาให้กินไง เอาเหรอ ฉันนี่คิดมากไม่เข้าเรื่องเนาะ มา เดี๋ยวฉันเอาข้าวเหนียวหมูทอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว พี่ไปเก็บเองดีกว่า
ทำไมล่ะคะ ในนี้มันมีอะไรเหรอ
ไม่มี ไม่มีหวานหวานคิดมากนะไม่มี
ก็ถ้าไม่มีก็เอามาสิคะมา
ไม่เป็นไรหวาน
เอามาสิพี่ชู
พี่บอกว่าไม่เป็นไรไงโอ๊ย
เอามาไงไม่เป็นไรเลย
โอ๊ย
เม love ชู นี่มันอะไรอะคะ
คือ
โอ๊ยยังจะถามอะไรอีกถึงว่าล่ะพี่ชูเขาถึงเบื่อแก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันกับพี่ชูเนี่ย เราได้กันละ แล้วฉันก็กำลังจะย้ายมาอยู่ที่นี่กับพี่ชูด้วย
เม แกเป็นเพื่อนฉันนะแกทำแบบนี้ทำไมอะแกก็รู้ว่าฉันกำลังท้องอยู่
แกท้อง แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ หมาหัวเน่าที่จะถูกทิ้งมันชอบเรียกร้องความสงสารจริงเนาะ
เม
หวาน ทำบ้าเนี่ยนี่เพื่อนหวานนะ
นี่พี่ปกป้องมันเหรอ ได้หนูจะรอดู ว่าพี่จะเลี้ยงดูเมียสองคนไหวไหม แล้วหนูก็จะรอดูวันไหนพี่จะคิดได้ ถึงวันนั้นอะอย่าคลานมาขอโทษหนูแล้วกัน
คนที่ต้องคานเป็นหมาคือแกต่างหาก ไปกันเถอะค่ะพี่ชูเราไปจูบจิ๋มที่ริมบึงกันดีกว่า
จ้ะ นี่จ้า อะ
พี่ชู พี่มีเมียสองคนแล้วทำไมเลี้ยงไม่เท่ากันล่ะคะ
จะเท่าได้ไงล่ะหวานก็หวานอะกำลังท้องกำลังไส้มากินของทอดอย่างเงี้ยไม่ดีต่อลูกนะให้เมย์เขากินอะดีแล้ว
ว่าแต่นี่พี่ชูไปถูกหวยที่ไหนมาเหรอจ๊ะทำไมถึง ซื้อไก่ทอดอร่อยๆให้หนูกินแบบเนี้ย
ถูกหวยอะไรล่ะจ๊ะพี่ก็เอากำไรรับขวัญลูกของหวานเนี่ยไปขายเพื่อซื้อของอะไรๆให้เมย์กินไงจ๊ะ
ว่าไงนะ พี่เอากำไรทองรับขวัญลูกไปขายเหรอ พี่ชู พี่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ พี่จะมีเมียน้อยจะดูแลเมียน้อยดีกว่าหนูหนูพอทนได้นะ แต่เนี่ยมันลามมาถึงลูกแล้วหนูทนไม่ได้
ทนไม่ได้เหรอ <laughs> หวานกำลังท้องลูกพี่อยู่นะ ถ้าหวานทนไม่ได้ทนไม่ไหวเนี่ยหวานจะหนีไปไหนได้ นอกจากว่าหวานเนี่ยตายจากโลกนี้ไปอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งหนูตายขึ้นมาจริงๆแล้วก็หนูก็ขอให้พี่โทษตัวเองไปตลอดชีวิตเลยแล้วกัน
พูดอะไร กินข้าวต่อดีกว่าน้องเมย์นะ
พี่ชูกินหน่อยนะ
เมย์ อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะนะเมย์นะเมย์ก็รู้ว่าพี่รักเมย์ขนาดไหนรักมากขนาดที่ว่าให้อยู่บ้านเดียวกับหวานนะเมย์อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ
ไม่คิดว่าฉันต้องการแล้วไงฮะไป ฉันเนี่ยจะไปอยู่ที่ที่ดีกว่า ดีแบบที่แกเนี่ยไม่สามารถทำให้ฉันได้เลย
ไม่นะเมย์อย่าทิ้งพี่ไปเมย์เมย์โอ๊ยเมย์ เมย์ โถ่